สวัสดีค่ะ ร้าน ปริ้นเตอร์ เซอร์วิส นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการล้างหัวพิมพ์นะคะ
ตัดผมมาไหนนะ
ในคอมพิวเตอร์ แต่ละ Windows จะไม่เหมือนกันนะคะ
ตัดทรงอะไร
เข้ามาที่ Start ค่ะ
ลานบิน
ฮะ
ลานบิน
ร้านดิน
Device and Printer นะคะ
ก็จะฟื้นมาแล้วจะมีอีกจังการ
ของ Epson ก็จะมีหลายรุ่นนะคะแอดมินเลือกที่ L3110 ค่ะ คลิกขวานะคะ Printing Preference เนี่ยค่ะ เข้ามาที่การบำรุงรักษาค่ะ อันนี้คือเราทดสอบการพิมพ์นะคะ ถ้าหัวพิมพ์ดีก็ไม่ต้องล้างค่ะ การทำความสะอาดหัวพิมพ์คลิกตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือการล้างแบบละเอียดค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ทดสอบการพิมพ์
ไปส่งบ่
อันนี้ก็คือปรินเตอร์ของ แอดมินไม่ได้ต่อไว้นะคะ
เออขับไม่ส่ง
ก็เลยไม่สามารถทำรายการได้นะคะ ก็คือเข้าไปตรงนี้เลยค่ะลูกค้า พอล้างเสร็จแล้วก็ทดสอบการพิมพ์ดูค่ะ ถ้าพวกนี้ก็จะเป็นการปรับตำแหน่งของหัวพิมพ์นะคะ มีหลายรายการค่ะ ตรวจเช็ค status ของปรินเตอร์กำหนดสถานะปรินเตอร์ค่ะ ก็คือเราเข้ามาตรงการบำรุงรักษาได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ